สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดนะอ่าพี่พี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ารายการแรกจะเป็นสร้อยนะคะพี่นะคะ เป็นสร้อยเป็นช้างนะอันนี้มีห่วงด้านหลังนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ว่าทำมาจากอะไรนะถามว่ายาวไหมยาวนะด้านหลังก็จะเป็นแบบหมุนจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่เส้นนี้นะคะพี่เปิดแบ่งปันนะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หนูเปิดไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรจ้ะพี่นะคะ หนูบอกมาได้แบบนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะแปดร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะทางร้านจะส่งด่วนนะจะส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะพี่นะคะรับประกันได้เลยค่ะพี่ขาซื้อกับซื้อของกับร้านหนูนะสบายใจได้เลยนะคะพี่ร้านนี้ขายจริงส่งจริงนะจ๊ะนะคะพี่ ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับเส้นนี้นะนะคะพี่ แปดร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดนะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ จะมีแผ่นเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะตะกรุดมีอยู่สองสี่หกนะ สองสี่ไม่ใช่ อ่าหกถูกแล้ว <laughs> แล้วจะมีปลาจะพี่ซ้ายขวานะจะมีขั้นตุ้มขั้นตุ้มเนี้ยแม่ค้าก็ไม่ทราบว่าเป็น เป็นลูกอะไรนะเป็นเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ หรือว่าประคำนะอันนี้แม่ค้าก็ไม่มั่นใจนะคะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ แล้วจะมีรอยจานนะหลังไม้ดูดิเห็นเหมือนแวบๆนะรอยจานนะต้องสังเกตดูดีๆนะคะพี่นะคะ พี่จ๋าข้อมือนี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพร้อมตะกรุดพร้อมปลานะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเส้นนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะซื้อฝากลูกฝากหลานได้นะคะพี่นะคะ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นผ้าขาวม้านะเป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะตรงกลางๆจะมีแผ่นทองแบบนี้จ้ะพี่นะคะแล้วข้างๆจะเป็นตาปั๊มนะเราจะเขียนว่าวัดช่องแคนะสองห้าหนึ่งศูนย์จ้ะพี่นะคะพี่จ๋าผืนนี้นะคะพี่นะคะสวยงามมากนะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ นานๆจะเจอของอย่างนี้นะคะพี่เจอแล้วซื้อได้นั่นนะคะอ่ายิ่งผ้าขาวม้าเนี่ยเหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่มากเลยจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่พี่ๆท่านใดที่นับถือเอ่อนับถือนะบูชานะคะพี่นะคะ ซื้อได้นะคะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่นะคะแปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่ดูนะกล่องสีเขียวนะพี่เปิดมานะคะพี่พี่เปิดมานะจะเป็นหลวงปู่ดูมีทั้งหมดสามองค์นะคะพี่กล่องนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะ อันนี้ให้ดูองค์แรกนะ อันนี้คือให้ดูนะคะพี่นะคะ ข้างๆก็จะเป็นชอช้างหรือซอหรือซอชิงอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะไอ้ซอโซ่นะซอโซ่นะเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ในกล่องนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะคะพี่หนูว่าพระหนูว่าพระเหมือนกันนะคะพี่นะคะ ตรงฝากล่องนะเขียนนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากนะมีสามองค์นะคะพี่นะคะ นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่นะคะสามองค์นี้นะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะเป็นกล่องกำมะหยี่ถ้าเกิดเรามองผ่านกล้องอ่ะอาจจะแบบคล้ายๆสีน้ำเงินสีครามแต่จริงๆแล้วเป็นสีเขียวนะพี่จริงๆแล้วเป็นสีเขียวนะคะพี่ขานะคะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะนะคะพี่ พ่อเดิมมั้งคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจะพี่นะคะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะพี่นะคะ ลูกสะกดหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะมีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่นะคะเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รายการนี้นะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของพระนปกนะเนี่ยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเป็นรอยจานพ่อเดิมนะแต่ด้านบนจะเป็นอ่าพระนปกกับดอกบัวนะเปิดมาด้านในจะพี่จ๋าจะเป็นปิดตาทั้งหมดสี่องค์นะ ข้างล่างซ้อนอีกหนึ่งองค์นะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านด้านในจะเป็นสีผึ้งนะจ๊ะพี่นะคะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งนะจ๊ะพี่นะคะ นะคะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นภาพหลวงพ่อกวยนะนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นเขียนว่าตาปั๊มมะโกสีตารามนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็นกาลานะเป็นหนูไม่มั่นใจว่าลูกอะไรนะคะพี่นะคะ ถักเชือกค่ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะนะคะพี่ถักเชือกนะมีห่วงให้ด้วยนะคะพี่ เป็นราหูอมจันทร์นะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่นะคะตามภาพนะตามภาพนะ รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าคุณแผนปูทิมจ้ะ หนึ่งก้อนสามองค์ติดกันเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตะกรุดทั้งหน้าทั้งข้างนะนะคะ ตะกรุดทั้งหน้าทั้งข้างจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะสำหรับคุณแผนปูทิมองค์นี้นะ พี่ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะไม่ทราบหลวงพ่อนะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ มีดจ้ะพี่มีดมีดนะมีดมีดนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ล็อกห้องอยู่ไหน อ่าเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ตามภาพนะเกิดว่าถ้าเกิดว่าสนใจนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะพี่ add ไลน์หาหนูจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นปิดตาเก่านะไม่ทราบที่นะพี่นะคะห้าร้อยบาทพอจ้ะ ไม่ทราบว่าปิดตาที่ไหนนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ มาจ้ะพี่จ๋า องค์เล็กๆกันต่อนะจ๊ะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับลูกค้านะ องค์เล็กๆจ้ะพี่เป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะพี่รายการนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานด้วยค่ะพี่ ใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่ขานะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าความมันความเงาจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะนะคะพี่ รายการนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่พ่อทวดจ้ะพี่เออพ่อทวดนะนะคะ พ่อทวดด้านหลังจะเป็นปู่ทิมค่ะพี่นะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่พร้อมกรอบทองนะพี่ทองปลอมนะไม่ใช่ทองแท้นะแต่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะ อาเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เขียนว่าพระพระครูเดิมนะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะพี่นะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพระพุทธชินราชจ้ะพี่นะคะเขียนว่าพระพุทธชินราชนะ อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้ห่วงเชื่อมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ห่วงเชื่อมจ้ะพี่นะคะ น่าจะห่วงเชื่อมมาจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะพี่ดูขอบนะ พี่ดูขอบนะคะพี่ถ้าเกิดว่าไม่ชัดนะพี่ add ไลน์นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ ปูเอี่ยมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปูเอี่ยมนะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าเจ้าสัวจ้ะพี่จับขอบนะรายการนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เปิดแบ่งปันนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้าพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่ องค์นี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้เคยเป็นช่อหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเห็นมีเดือยออกมาเหมือนโดนตัดนะคะพี่นะคะ อันนี้หมองมาได้แบบนี้จ้ะพี่พี่ดูความเก่านะพี่ดูคราบนะนะคะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เดี๋ยวหลวงพ่อกล่อมจ้ะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญอ่า ทรงคล้ายๆหลวงพ่อ หลวงปู่สวงอ๋อใช่ ปู่สวงวัดชีปะขาวจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญหล่อนะหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวนะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ ราคานี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะวัดบางคลานนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปู่สุขจับขอบเก่าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเหมือนมียันนะเอ๊ะเหมือนมีรอยจานนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาไม่ทราบที่จ้ะเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะเพราะเบามากจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่ขาถักลวดนะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ชินราชจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ชินราชนะเก่าๆสวยๆนะห้าร้อยบาทจ้าจิ้งจกจ้ะพี่จิ้งจกนะ สองหัวสองหางสี่ขาจ้ะพี่นะคะ สองหัวสองหางสี่ขานะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ จิ้งจกนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะพี่หนูหมอมาได้แบบนี้เลยนะห้าร้อยบาทจ้ะเปิดแบ่งปันนะ อาลีลาเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่เนื้อว่านไหมคะพี่นะคะ ใช่เนื้อว่านไหมถ้าไม่ใช่ต้องกราบขออภัยนะเพราะแม่ค้าเขาไม่ค่อยมีความรู้นะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พอทวดกล่องไม้ขีดจ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะ พี่จ๋าเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะทรงเหมือนท้าวเวสนะ ทรงเหมือนท้าวเวสแต่แม่ค้าไม่ทราบนะอันนี้ค่ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่ขายตามสภาพนะหนูมองมาได้สภาพนี้นะ มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะพี่จ๋ารายการนี้นะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้า หลวงพ่อเงินค่ะพี่สิบทัศวัดดอนยายหอมนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าพระกิ่งจ้ะพี่ถือบัวนะ เป็นพระกิ่งถือบัวนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พระนับปกจ้ะพี่ลงพระนับปกนะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทนะไม่ทราบว่าปกไหนนะไม่ทราบว่าปกไหนนะห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าเนื้อว่านนะพี่หลวงพ่อทวดนะรุ่นลอยน้ำนะ นะคะพี่ สวยงามจ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทจ้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกนะนะคะพี่เหมือนนั่งบนโต๊ะอะไรทักอย่างจ้ะพี่นะคะ องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่พี่ดูความเก่าค่ะพี่นะคะนี่คือใต้ฐานมองยากนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจองค์นี้ยังไงนะคะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดนะพี่ add ไลน์นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะปลายทางห้าสิบบาทนะโอเคนะคะพี่พี่ค่ะพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดนะพี่ไลน์หาหนูได้นะคะพี่ค่ะหรือโทรมาได้นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่พี่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีจ้า